ไปหญ่ใครมือแดงสี่ใดใครมือแดงนี่บ่ใหม่ใหม่กับบุ้งยี่ไม่ใหม่ร้อนม,มืดมือแดงที่เป็นห้างนี่ใช้เปล่เนี่ยยงอยู่ปลาเนาะแดดแดดนี่ห่อนขนาดนี่นะเราเป็นลำปลาเนี่ย Ní không Có một khai nào Nhà mình bên mạc này กินหมากได้คักมีปลานี่กินได้เบิดเนาะถว่าอยากธรรมชาติโพนหังแดงทางตงงงากแม่บ่ครับอารอบลงแม่มึงมื้ ใายหกประเดี็นนี่นี่เอาเฮ็ดม่ขาย,ายอยีบ่ นี้ไม่ยังฟังนี่<อ>ไปฟังยาบร่อยบร่อยข้าเมยบร่อยเาหน่วยเด็แต่แมยโอ้น้ำ จะได้กินอยู่บ้างมั้่งส่งาา้แต่แม่มันเลยนี่กินก็หางหยาบน้องหางยังกะไรยังแรง ยำพนกับว่ย้ำพ่นย้ำแหลงก็ย้ำแหลงนี่เรียบร้อยนกนี่มันบึงเต้าพี่น้องข้ามบึงเต้าเต้าทานนี่ย้ำหัันกับจุดทานจุดทานคลายทานรละาแพ้ง นี่เขียวๆปิดอุ้มแบบนี้น่าจะไม่ไหวห้องนู้นเด้อไมาพอห้องห้องมีใครแหละ ตัอหน่อยหนึ่งก็ยังดีได้มือขวางเ่อยอารองมาบ้างเห่อไปเลยก็เลยแล้วตทวดาตีต่ว่ามันเย็นอยู่ป่านบ่หอนคืออยู่บ้านเนาะ ช่วงนี้ไปใหมล่ล่นดูแลเดินหกดเดินเจ็ดเดี๋ยวว่ามัเนเบ่งก่อนโอ้ยหนยูซีหนวยนับไข่มัเนเฮ้เอาข้าวบุ้งบูเห็เนว่มมีอยูม่มีอยู่ งัวก็ห้ากินเยอะว่างัวอะไรแน่นาจะเบิ่งพี่น้องงัวนแนมไนะ <c oughs> หนงัวห้ากินยาเห็นน้องนี่กกนี่ใบมันกกมึงมองแมงมวันไปหูจักทางระบาดคอยมีลายเนาะบ่งหัวทางทางอื่นนะจะมีปะ มันเป็นหมากเล่น้อยครับนิ้วก้อยนี่มันซุกมันกินได้ดิบกินได้นะนี่มันอยู่ซูงเอาอะไรมันเป็นกล่องโมแมวัดเนาะโหอยู่ป้ายผู้ร้าขนาดตักล่องอาจจะเห็นว่ามันอยู่ซูงไปไปต่อไปเห็นเนาะเออโอเคเนาะพี่น้องมารับกินนี่กอะ มาใหญ่ยมันด่ก๋เพอได้กินเยอะแต่บุราอเนาะแต่จีห้าค่ายกับมันบุรายพอได้อยู่แต่บ,าาตบาาริษไทยรับกิมนี่กับพักก็ตรตามเนาะหัดส้มก็ไหรก็แซ่ถึกใจขอบใจอะไรบายบายเจอกันกิมนาอ๋อเชียรยังเนี่ยบรรยากาศ